บทสวดภาวนาสุญญตาพุทโธ สุญญตาพุทโธ ดีเหลือเกินวันนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถในทุกๆกรณี แต่เราจะไม่หวังอะไรจากใครๆ โดยที่สุดแม้แต่คำว่าขอบใจ เพราะอำนาจอยู่ที่พระธรรม สุญญตาพุทโธ ชีวิตของเรานี้ ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย แน่นอน จะแก่แบบไหน จะเจ็บแบบไหน จะตายแบบไหน เวลาไหน ตรงไหน มาเถิด เราพร้อมแล้ว ถึงอย่างไร เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระธรรม สุญญตาพุทโธ ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดถึงทรัพย์สมบัติทั้งหมดทั้งสิ้น ต้องพลัดพราก ล้มหายตายจากกันไปอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถึงเป็นเช่นนั้น เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระธรรม สุญญตาพุทโธ ไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปก็ตาม คนทั้งหลายต้องรู้สึกกับเราอย่างน้อยสามประเภท คือเขาว่าเราดีบ้าง เขาว่าเราไม่ดีบ้าง เขาไม่สนใจกับเราเลยบ้าง เราจะไม่ค้าน ไม่เถียง และไม่หวั่นไหว โดยประการทั้งปวง ถ้าเขาว่าเราดีก็ถูกของเขา เขาว่าเราไม่ดีก็ถูกของเขา เขาไม่สนใจเราเลยก็ถูกของเขา อย่างนั้นเอง เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะธรรมะใครทำใครได้ สุญญตาพุทโธ ทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งผลงานที่ทำลงไปแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น เราขอยกให้พระธรรมทั้งหมด เราจะไม่หวังที่จะเอาอะไร เราจะไม่หวังที่จะเป็นอะไร ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหนๆ โดยประการทั้งปวง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระธรรมสุญญตา สุญญตาพุทโธ ทุกๆชีวิต ต่างก็มีความทุกข์อยู่แล้ว เราคนหนึ่งจะไม่เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้แก่ทุกๆชีวิตเลย ถึงแม้ว่าเขาจะด่า นินทา ใส่ร้าย ทุบตี หรือโดยที่สุดฆ่าเราให้ตายก็เชิญเถิด เราจะไม่ทำตอบ เพราะการทำตอบเลวสองเท่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้ากระทำให้เกิดมีขึ้นแล้ว ขอบุญกุศลนั้นๆ จงถึงแก่ทุกๆชีวิต ทั้งที่ตายไปแล้วด้วย ทั้งที่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ด้วย ขอให้มีความสุขและพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เข้าสู่พระนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ สุญญตาพุทโธ ต่อไปนี้ ข้าพเจ้าต้องเชื่อฟัง ต้องขยัน ต้องไม่ดื้อต่อพระธรรมอีกต่อไป สุญญตาพุทโธ ทำหน้าที่ไม่หวังอะไร ไม่เป็นอะไร สะอาด สว่าง สงบ ใจอยู่กับพระนิพพาน เพราะไม่มีเรา มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เกิดดับถี่ยิบ ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีที่สุด